สวัสดีค่ะ อ้อมค่ะ กลับมาพบกับเพจ Penthouse กันอีกแล้วนะคะ วันนี้อ้อมมีบ้านหลังใหม่มานำเสนอค่ะ ซึ่งก็ได้ทำรีวิวก่อนที่จะ renovate ไว้ให้ดูแล้วในคลิป TikTok นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลัง renovate แล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ บ้านหลังนี้ชื่อว่าหมู่บ้านพร้อมพัฒน์กรีโนวาค่ะ อยู่ใกล้ๆซาฟารีเวิลด์นะคะ บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด 45.6 ตารางวาค่ะ เข้าดูข้างในกันเลย ซึ่งบ้านหลังนี้มีเป็นบ้านแฝดนะคะ แต่ว่าเป็นแฝดเชื่อมคาน เพราะฉะนั้นตัวบ้านรอบๆบ้านเนี่ยจะไม่ได้ติดกับใครเลยนะ ก็คือจะติดแค่คาน เดี๋ยวพาไปดูว่าติดแค่คานยังไง อันนี้นะคะก็เป็นประตูที่อ้อมทำขึ้นมาใหม่เนาะ แล้วก็รั้วอะไรเนี่ยอ้อมก็จัดการใหม่หมดเลยเพื่อให้มันยกสูงขึ้นนะคะ เพราะว่าเหมือนปกติถ้าดูจากของตัวบ้านเก่า ตรงนู้นจะเตี้ยๆนิดนึงเนาะ อ้อมก็เลยเพิ่มความสูงขึ้นมา โอเค อันนี้ก็คือเป็นการทำใหม่หมดเลยนะ เป็นเหล็ก ขั้นด้วยอลูมิเนียมลายไม้ค่ะ มาเข้ามาดูข้างในกันต่อ ตรงนี้นะคะจากด้าน ซ้ายมืออ้อมเนี่ยของเดิมก็จะเป็น ทรายธรรมดาเนาะ อ้อมก็ทำการ เทปูนปูกระเบื้องให้หมดเลยนะคะ ก็จะเป็นซีกนี้ไปถึงจนถึงด้านหลัง ไปจนถึงด้านหลังนู้น แล้วก็ข้างในจะทะลุครัวได้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ปูกระเบื้องให้ใหม่ หลังคาลงรถก็ทำให้ใหม่ สามารถจอดรถในบ้านได้1คันนะคะ ก็เป็นกระเบื้องลอนคู่ค่ะ มาดูด้านข้างนี้กันต่อ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนพื้นที่สำหรับทำสวนนะคะ ถ้าเกิดว่าใคร อยากได้สวนที่เล็กลงก็คืออยากมีที่จอดรถเพิ่มขึ้น เราก็สามารถ ทุบกำแพงตรงนี้ออกทำเป็นประตูแล้วก็ทำเป็นจอดรถตรงนี้ได้อีกคัน แล้วแต่ใครจะชอบเนาะ อ้อมก็ เตรียมไว้เผื่อว่าแบบ ใครมีรถคันเดียว แล้วก็อยากทำเป็นสวนใหญ่เพราะว่านี่พื้นที่สวนตรงนี้ ไปจนถึงด้านหลังตรงนี้เลย จนถึงด้านหลังตรงนี้เลยนะคะ นี่สุดเลยแล้วก็อ้อมทำชานตรงนี้ไว้ ให้ด้วยเพราะว่ามีประตูออกได้ทั้งสองทางตรงนี้เนาะ ไปเข้าไปดูข้างในกันต่อค่ะ ตรงนี้เป็นห้องโถงนะคะ ก็เป็นห้องรับแขกได้อ้อมก็ทำการปูกระเบื้องให้ใหม่เป็นลายไม้ แล้วก็ด้านบนก็คือทำเป็นฝ้าฉาบเรียบก็คือเปลี่ยนโครงฝ้าใหม่หมด แล้วก็ทำฝ้าฉาบเรียบพร้อมทำหลุมให้2หลุมเพื่อความสวยงามค่ะ แล้วก็ทางด้านนี้ประตูออกด้านข้างนะคะ ก็ออกได้ทำเป็นสนามหญ้านั่งเล่นนะคะ ก็ตรงนี้เราสามารถมานั่งชิลได้นี่ เพราะว่ามีลมโกรกเข้ามาทั้งวันเลยนะคะ มาดูกันต่อตรงนี้พอมาถึงด้านหลังเนี่ย ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ก็ทำการปูกระเบื้องให้ใหม่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้แล้วด้วย นี่ก็จะแบ่งโซนก็คือห้องค่อนข้างกว้างนะคะ ก็จะ อาบน้ำได้สบายเลยแบ่งโซนตรงนี้ก็คือทำ ร่องข้างล่างไว้ให้ด้วย ก็น้ำก็จะได้ไม่มาในโซนที่เป็นชักโครกนะคะ ต่อมาด้านหลังนี้ ข้างหลังนี้เป็นส่วนต่อเติมใหม่นะคะ อ้อมต่อเติมครัวเข้ามาให้ พร้อมทำเคาน์เตอร์ปูนให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็มี เตาแก๊สกับเครื่องดูดควันแถมให้ด้วยค่ะ ก็รับประกันของ ศูนย์เลยนะคะ อันนี้เป็นด้านข้างก็ สามารถออกมานั่งเล่นทะลุออกมาด้านที่สนามหญ้าที่เราจะเตรียมปลูกไว้ด้วย ตอนนี้ยังไม่มีหญ้าไม่ต้องตกใจ ถูกแล้วค่ะ <laughs> เอาไว้มาปลูกกันเองเนาะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นโซนที่ปูกระเบื้องให้แล้วเรียบร้อย สามารถเดินออกมาด้านข้างนี้ได้เลยนะคะ เปิดมาตรงนี้ แล้วก็ ด้านข้างนี้อ้อมก็มีปลั๊กไฟ มีท่อน้ำทิ้งไว้ให้แล้วเรียบร้อย เผื่อใครที่จะ ไว้สำหรับวางเครื่องซักผ้านะคะ ก็วางตรงนี้ได้เลยค่ะ เราไปดูกันต่อ ก่อนที่จะขึ้นไปชั้นบนเนี่ย ตรงนี้เป็นห้องเก็บของใต้บันไดนะคะ นี่เลยค่ะ ก็ปูกระเบื้องให้แล้วเรียบร้อย เข้ามาด้านในก็คือทะลุเข้าไปถึงข้างในเลย เข้าไปดูก็คือทะลุเข้าไปถึงข้างใน โอเค มา ขึ้นมาดูด้านบนกันเลยค่ะ ห้องชั้นบนนี้นะคะ ก็ด้านขวามืออ้อมนะ จะเป็นห้องนอน master นะคะ ก็เป็นตามความยาวของตัวบ้านเลย ห้องนอนนี้ ก็หันหน้ามีกระจกให้เยอะมาก ถัดมาด้านหลัง เราแบ่งโซน มีผนังกั้นนี้ก็คือเราสามารถวางตู้เสื้อผ้าตรงนี้ได้นะ แบ่งเป็นโซนสำหรับแต่งตัวเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำคือข้างบนน่ะมีห้องน้ำเดียวเนาะ แต่ว่าประตูทะลุถึงกันได้จากห้อง master แล้วก็ โถงด้านนอกค่ะ ก็ตรงนี้นะคะ อ้อมปูกระเบื้องพื้นให้ใหม่นะ แล้วก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ก็อันนี้ทะลุออกมาด้านหน้านี้เลย <laughs> ก็คือประตูเข้าได้2ทางเป็นกับโถงด้านนอกเนาะ แล้วก็มีห้องนอนเล็กอีก2ห้องนอนค่ะ มาดูเลยนี่ก็เป็นพื้นที่สำหรับห้องนอนเล็กนะ แต่ก็ ยังกว้างอยู่เราสามารถ วางเตียงนอนได้สบายเลย ก็ เป็นฟังก์ชันที่ ค่อนข้างโอเคค่ะ มา อันนี้เป็นห้องนอนที่เล็กลงมาอีกนิดนึงสำหรับใครที่ให้ลูกนอนเนาะก็นอนตรงนี้ได้นะคะ ซึ่งหมู่บ้านนี้มีส่วนกลางด้วยเดี๋ยวอ้อมจะพาไปดูอีกทีเนาะก็บ้านนี้มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเนื้อที่ทั้งหมด 45.6 ตารางวาค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่ส่วนกลางของหมู่บ้านค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนกลางของหมู่บ้านพร้อมพัฒน์นะคะ ก็จะเป็นสวนหย่อมให้เรานั่งเล่นได้นะคะ แล้วก็มุมนี้ เป็นสนามเด็กเล่นค่ะ ให้เด็กมานั่งเล่นตอนเย็นได้นะคะ ก็เป็นที่พักผ่อนภายในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งก็คือสระว่ายน้ำแต่ว่าตอนนี้อยู่ด้านนี้ ตอนนี้เขาปิดเพื่อป้องกันมาตรการโควิดนะคะ ก็ยังเข้าไปไม่ได้เนาะก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ดู แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่นี่มีรปภ. 24 ชั่วโมง พร้อมกล้องวงจรปิดค่ะ เพราะฉะนั้นหมู่บ้านนี้มีความปลอดภัยแล้วก็สบายใจได้นะคะสำหรับใครที่สนใจบ้านโครงการนี้นะคะ แล้วก็เป็นทำเลที่ตอบโจทย์นะสามารถติดต่ออ้อมมาที่เบอร์และไลน์ด้านล่างนี้ เพื่อขอเยี่ยมชมบ้านได้เลยนะคะสำหรับวันนี้อ้อมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ